สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวย นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงก่อนที่จะเข้า ในเนื้อหาสาระนะครับ ฝากคำเตือนสักนิดหนึ่งเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ วันนี้มาเพิ่มเติม2ตัวล่างเพื่อคัดเน้นนะครับคัดเน้นๆให้ นะครับว่าสูตร น่าสนใจเป็นยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาเท้าความ ในสูตร เด่นล่างกันก่อนนะครับเด่นล่าง ทั้งหมดทั้งมวล นะ ก็ ชนที่6นะครับทั้งหมด4สูตรชนที่6หมดเลยนะ ส่วนจะ6ไหนจะมานะครับก็ให้เน้นไปที่6นะ ส่วนหลัก10ล่าง ต้องขออภัยแอดคำนวณผิด งวดที่แล้วลืมไป1ตัว <coughs> ลืมไป1ตัว นะ สูตรเดิน24งวดนี้นะ ก็ต้องขออภัยมาเพิ่มเติมให้ใหม่แล้วกันเนาะ คำนวณผิดนะครับผิดไป1พลาดไป1ตัว ก็เลยมาแก้ไขให้ก็ตัวเลขจะเป็น5ตัวนะครับ4 5 6 7 8นะ หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างนะ ต้องขออภัยจริง นะครับ ก็เพิ่มมา4 5 6 7 8เพราะฉะนั้นชนที่6ก็คือ ชุดนี้เลย เด่นล่างชนที่6แถมยังมีหลักหน่วยล่างหลัก10ล่างมี6ด้วยนะ ทีนี้ก็ หลักหน่วยเดินพอๆกัน24งวดเหมือนกันแต่ว่าตัวเลข1 2 3 4 5 6 6ตัวนะ แต่หลัก10มัน5ตัวนะครับ ก็ ถ้าจับชุดนะครับ ถ้าจับชุด10หน่วยบนเทียบกับเด่นด้วย ถ้าสูตรเด่นไม่พลาดแล้วก็10หน่วยไม่พลาดเนี่ย ก็จะได้จะเหลืออยู่53 60 61 63 69 64 65นะ ไม่คิดอะไรมากก็ประมาณนี้เลย นะอันนี้ แอด ลบค่าทิ้งไปนะ มันไม่ตรงหลัก นะ ก็เป็นตัวเดียวกันแหละ65 56เนี่ย แต่ว่า7 6 8 6ไม่มี เมื่อเทียบกับสูตรแล้วนะ เอาให้ชัดเจน เหลืออยู่1 2 3 4 5 6 7 7ชุดนี้ ทีนี้ ก็มาดูสูตร ที่ยังเดินนะครับที่ว่าสูตร ยังเดินดีนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีสูตรมีเข้ามีหลุดนะแต่สูตรเข้า หลายสูตรพอสมควรนะหลักหน่วยยิ่งเข้าเยอะนะ ก็เอาเฉพาะสูตรที่เข้า มาให้ สูตรที่เดินยาวๆประมาณสัก 30-40 งวดขึ้นไปนะครับ หลัก10 1 2 3ถ้าบวกกับสูตรนี้ อีกสูตรหนึ่งก็เป็น4ถ้าใช้3สูตรนี้ชนอยู่ที่3ตัว ชนที่6 3 4นะ6 3 4หลัก10นะครับหลัก10นะ43งวด42งวด31งวดเนี่ย น่าสนใจเขาชน3ตัว นะ6 3 4ในหลัก10ถ้าชน4สูตรเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าชนที่เลข6ตัวเดียว นะตัวนี้ นี้มาดูหลักหน่วยล่าง สูตรไฮไลท์64งวด63งวดผ่านไปแล้วเนาะ แต่ตัวเลขมัน7ตัวน่าสนใจว่ามัน7ตัวมันเยอะ เราก็หาตัวตัด ในสูตรมาเทียบเอาถ้าสูตรไม่พลาดก็ จะเหลืออยู่3ตัวนะ ทีนี้ก็อันนี้41งวด41งวด40งวดผ่านไปแล้ว นะ อันนี้39งวดผ่านไปแล้ว นะ สูตรหลักหน่วยเข้าเยอะนะสำหรับเด่นล่างไอ้ หลักหน่วยล่าง ที่เหลือยังเข้าอยู่ก็1 2 3 4 5สูตรนะครับที่บอก5สูตรนะ ถ้าเทียบชน3 4สูตรนี้1 2 3 4จะชนอยู่ที่8 1 3 8 1 3นะ ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ เมื่อสักครู่4สูตร ชนที่6ตัวเดียวหลัก10ก็จัดไปเลย68 61 63แต่ถ้าใช้5สูตร ก็จะเห็นได้ว่า ไม่มี8เห็นไหม ก็จะเหลือ1กับ3ตรงนี้ก็จะเหลือ1กับ3เห็นไหม ทั้งหมด5สูตร เพราะฉะนั้นเด่นที่สุดก็คือ6 1 6 3จริงๆตัวเลขไม่ อยากจะชอบนะแต่ว่าสูตรเขาทำมาอย่างนี้ จริงๆสูตรแอดไม่ชอบเลย63เนี่ยตัวที่ไม่ชอบเนี่ยอาจจะมานะ หลายๆครั้งนะ <laughs> ไม่เคยชอบเลย63จริงๆเลย นะอย่างที่ก็61แต่6116ก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าวันเกิดแอดผ่านมาแล้ววันที่16สิงหาเนาะ ก็ผ่านมาไม่เท่าไหร่อาจจะตามมาก็ได้นะอาจจะตามมาก็ได้1661นะ ให้เล็งไปตัวนี้ เพราะฉะนั้น ไอ้ชุดนี้ก็ drop ไปนะแต่ใครจะนำไปใช้งานก็พิจารณาเอานะ จะเอาไปกันไปลองตัวไหนก็ ใช้ได้เหมือนกัน ก็ เหลือ2ชุด63กับ61ที่น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นี่เลย ปึ๊บ นี่ ทำตัวโตๆไว้ให้เลยนะ1 กันยายนล่างตรงตรง61 63นะ61 63ก็รอลุ้นกันนะครับจะมาหรือไม่มา ก็ต้อง รอลุ้นในวันที่1 กันยายน65จะเป็น63หรือ61ติดตามกันหรือจะไม่มา ก็ต้อง รอลุ้นกันละนะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ